สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเข้าสู่ Nine Entertain Weekend นะฮะอัปเดตข่าวบันเทิงกับเรา 2 คนครับผมไทยรณชัยสุริขันธ์ครับ
และฝนนันทกานะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เราสองคนคือตัวแทนเชียร์ลีดเดอร์จาก Nine Entertain นะฮะ <laughs> ได้นะชุดได้นะวันนี้ครับ
<laughs> costume เขาก็จัดมาให้คู่กัน จะเรียกว่าเป็นเสื้อคู่ก็ได้
<laughs> ครับผม ครับ
วันนี้นะคะก็มาพร้อมเสิร์ฟความสุขความสนุกนะคะ พร้อมกับข่าวบันเทิงให้กับคุณผู้ชมที่รับชมทุกช่องทางของ Nine Entertain แล้วนะคะ
ครับผม
เริ่มกันเลยเรามาที่ข่าวแรกของเรานะคะ เราได้รวบรวมข่าวฮอตรอบสัปดาห์มาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของกันกันตถาวรที่ถูกชาวเน็ตเหน็บนะคะ
ครับ
ว่าอาจจะใช้คำถามที่ไม่เหมาะสมในรายการ รวมถึงคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเจนนี่ด้วยก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องพึ่งตำรวจด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้เนอะคนบันเทิงต้องเรียกว่าอ่วมเลยนะครับเพราะว่าโดน cancel งานนะฮะจากที่โควิด-19
ค่ะ
ระบาดระลอกใหม่ครับ
คนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังต้องกลับมาปวดหัวกันอีกรอบ ก็เพราะการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละนับร้อยชีวิตทำให้ผู้จัดงานต่างๆทยอยประกาศยกเลิกงาน และเลื่อนการจัดงานออกไปอย่างไม่มีกำหนด อย่างงานอีเวนต์ของซุปตาอั้มพัชราภา หรือจะเป็นงานสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปีอย่างเขาดาว หลายที่ก็เริ่มประกาศยกเลิกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นที่พัทยาบางแสนโคราช ศิลปินดาราที่ต้องไปร่วมโชว์ในงานเขาดาวก็โดน cancel ไปโดยปริยาย รวมทั้งวัดต่างๆที่มีการสวดมนต์ข้ามปีก็ประกาศงดจัดกิจกรรมเช่นกัน ร็อกเกอร์ใจสั่งมาเสกโลโซที่ถูกยกเลิกงานคอนเสิร์ตก็เผยว่าเสียหายไปมากกว่า 4 ล้านบาทเลยทีเดียว ด้านลูกทุ่งสาวขาแดนกระแตอาสยาม อุตส่าห์ซ้อมโชว์ใหม่เสร็จก็ได้รับข่าวร้าย เพราะทุกงานโดนยกเลิกทั้งหมด เช่นเดียวกับหญิงล้านลาหญิงลีศรีจุมพลก็อดแรง เพราะขนทีมงานไปโชว์ถึงที่งานแล้วกลับถูกยกเลิกแบบกระทันหันขณะที่นักแสดงตลกอารมณ์ดีตุ๊กกี้สุดารัตน์รวมทั้งก้องสหรัฐและโอ๊ตปราโมทย์ที่ตอนนี้ผู้จ้างงานทยอย cancel งานมาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ นี่ก็ทนมานานในที่สุดคุณแม่สุด strong เจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรพร้อมคุณสามีมิกกี้ก็ไม่ขออยู่เฉย ขอพึ่งกฎหมายจัดการกับมือดีที่เข้าไปบูลลี่ลูกสาวสุดที่รักน้องโนล่า โดยเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.เขาแจ้งความเอาผิดกับบุคคลที่เข้ามาต่อว่าพร้อมนำภาพลูกสาวไปตัดต่อ สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง ก่อนที่คุณแม่เจนนี่จะโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตนและครอบครัวตกเป็นเหยื่อของการระรานทางโซเชียลมาโดยตลอด แต่ไม่เคยคิดจะตอบโต้ ครั้งนี้จึงอยากขอใช้สิทธิ์ของการเป็นแม่และพ่อปกป้องลูกสาว เนื่องจากมีการใช้คำพูดไม่สุภาพเอารูปของครอบครัวตนไปตัดต่อ เจตนาดูหมิ่นในที่สาธารณะ และมีการคุกคามจึงไม่อยากให้เรื่องนี้ถูกปล่อยผ่านไปนั่นเองค่ะ ถึงมวยจะจบแต่กลับมีดราม่าประทุขึ้นมาให้เรื่องไม่จบ ก็การแข่งขันชกคู่สุดท้ายระหว่างรัศมีแขและเอ็กซ์ทิตินันก่อนที่จะชกกันกันตถาวรที่ทำหน้าที่พิธีกร ได้สัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขัน โดยส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์รัศมีแขได้บอกว่าตนเองใช้คิงคองเป็นสัตว์ประจำกายในการชกครั้งนี้ ซึ่งกันก็ถามกลับในทันทีว่าตัวผู้หรือตัวเมีย ซึ่งประโยคนี้แหละทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่กับคำพูดดังกล่าวทำให้กันถูกชาวเน็ตวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่มีมารยาทสมัยนี้แล้วจะมาสงสัยเพศอะไร ถึงจะพูดเอาฮาแต่ไม่ฮานะ ควรเปลี่ยนพิธีกร บางคนถึงขั้นตั้งฉายาให้ว่ากันนักเหยียดแห่งปี 2020 เหยียดเก่งหยาบคายด้วย และหลายคนก็เชื่อมไปถึงคำพูดของต้นหอมศกุนตลาที่เป็นเพื่อนของรัศมีแข ที่เชียร์อยู่ข้างเวทีที่พูดก่อนการแข่งขันว่า บนเวทีนี้ไม่มีเพศมีแต่นักกีฬาสองคนเหมือนเป็นการตอบกลับคำถามหน้านี้ของกัน
ประเด็นร้อนทีเดียวนะคะสำหรับรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ครับพูดถึงกรณีของการกระถาวรนะฮะที่ถูกชาวเน็ตวิจารณ์เนาะ
อืม ค่ะ
วันนั้นเนี่ยต้นหอมศกุนตลาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะเธอก็ได้โพสต์ชี้แจงนะฮะว่าทั้งกันแล้วก็รัศมีแขเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกันก่อนจะเข้ารายการสดแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าด้วยจังหวะในการพูดกันนั้นนะฮะผิดคิวกันเล็กน้อย
อ๋อ
นะครับก็เลยแบบว่าเห็นภาพของหน้ารัศมีแขเนี่ยแบบเวอร์
อาจจะเหวอๆบ้างนะคะซึ่งต้นหอมก็ยังบอกด้วยนะคะว่าคำพูดของกันเนี่ยอาจจะไม่ถูกหูบางคนนะแต่เจตนาเนี่ยเขาถูกต้องการเหยียดจะเกิดขึ้นต่อเมื่อผู้ฟังไม่ยินยอมอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจแต่ว่าในเคสนี้นะคะทางเรารับทราบอยู่แล้วและไม่ได้รู้สึกใดๆเคลียร์ชัดทุกอย่างจริงๆตอนนี้ก็ไม่ดราม่าแล้วเนาะ
ใช่ ครับ ครับ นะฮะก็จบลงด้วยดีนะครับผมเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งวงการบันเทิงของเรานะฮะแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเรื่องราวร้อนๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะฮะและแน่นอนว่าวันอาทิตย์อย่างนี้เราก็จะรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณจะได้ไม่ตกหล่นข่าวไหนเลยอัปเดตกันได้ที่ NineEntertain นะคะ
มาต่อกันที่ช่วงใหม่ของเราคุณผู้ชมครับกับเด็ดดวงออนทีวีนั่นเองนะฮะ
โอ้โฮอันนี้ติดตามทุกวีคเลยแล้ววีคนี้นะบอกเลยค่ะว่าขยับเข้ามาใกล้ๆ
ทุกวีคเลยนะ ครับ
เอามาลุ้นกันดีกว่านะคะ เพราะว่าหมอดูคนสวยหมอดูแก้วตาค่ะจะมาบอกค่ะว่า4ราศีไหนที่จะมีเกณฑ์จะได้เจอกับคนรักเก่า
ครับ
จะเป็นคุณหรือเปล่า คุณหรือเปล่า
ขอเป็นผม
ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ แก้วตาเมาส์ดวงค่ะ ช่วงเด็ดดวงออนทีวีวันนี้นะคะ แก้วจะมาบอกว่า4ราศีไหนมีเกณฑ์ได้เจอคนรักเก่าค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ กับราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักเก่าแต่มาจากเพื่อนนะคะ เขาอาจจะติดต่อมาจากเพื่อนคนใกล้ตัวของคุณเหมือนอยากรู้ข่าวคราวของคุณนั่นเองนะคะ ราศีที่2นะคะก็คือราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์เนี่ยจากที่คุณจะได้เจอคนรักเก่ามาจากเรื่องของบางทีการต้องช่วยเหลือกันนะคะ หรือมันมีเหตุที่จำเป็นที่จะต้องมาพึ่งพาอาศัยกันนั่นเองนะคะ ราศีที่3นะคะ ราศีธนูนะคะ การกลับมาครั้งนี้แก้วบอกเลยนะคะว่าเป็นการกลับมาแบบคบกันเลยละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่การกลับมาแบบผิวเผินอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนราศีสุดท้ายนะคะคือราศีมีนค่ะ ราศีมีนนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่เขากลับมาเนี่ยเพราะเขายังคิดถึงนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยคือไม่อยากได้เขากลับมาแล้วค่ะ แต่ว่าเขายังนึกถึงยังคิดถึงคุณอยู่ เขาก็เลยพยายามที่จะติดต่อคุณนั่นเองค่ะ สรุป 4 ราศีนะคะที่จะมีเกณฑ์ได้เจอคนรักเก่าได้แก่ 1. ราศีพฤษภค่ะ 2. ราศีสิงห์ 3. ราศีธนู และ 4. ราศีมีนค่ะ
NineEntertain เด็ดดวง รายการที่จะมาวิเคราะห์ดวงกันแบบเด็ดๆ ใกล้ชิด ทุกวันจันทร์เวลา 17 นาฬิกาทาง Facebook Live NineEntertain ค่ะ
กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมครับกับเฮฮาหน้ากองนั่นเองนะฮะวันนี้เดี๋ยวออนพัทิราจะพาไปส่องบ้านใหม่ของ3หนุ่มฉัตรบริรักษ์กันนะฮะบอยหน่องพัดนั่นเองครับ
อืม ค่ะ โอ้ว่าแต่จะใช่เรือนหอของหนึ่งในสามหนุ่มนี้หรือเปล่าวะ
หรือเปล่าหรือเปล่า
ตามน้องออนไปดีกว่าค่ะ
ทุกคนคะ วันนี้เนี่ยออนจะพาทุกคนนะคะ มาเปิดบ้านออนเป็นครั้งแรกเลยนะ นี่ไม่ เอ้าเฮ้ย เอ้าโอ้โหวันใหม่นี่บ้านพี่
บ้านหนู
ใช่เปล่าพี่นั่งอยู่ตรงนี้บ้านพี่เลย
บ้านหนูเอง
อ้าวเหรอ
สตูดิโอคุณแม่ ก็คือคุณแม่เป็นคนสร้าง คุณแม่เป็นคนคิดหมดเลยดีไซน์พวกเนี้ยชื่อว่าบ้านเล็ก
อ๋อเหรอ อันนี้บ้านเล็กเหรอ
ใช่ค่ะ พอบ้านหนูเรียกว่าบ้านขาว
อ๋อเหรอ แล้ววันใหม่ชอบบ้านหลังไหนมากกว่ากัน
สองหลัง
ชอบสองหลังเลยเหรอ พี่ไปหาเจ้าของบ้านอีกคนสิ
มาสวัสดีครับ
ใช่เหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือเจ้าของบ้านตัวจริงหรือเปล่า หรือวันใหม่เป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
อันนี้ตัวจริง อันนี้ตัวปลอม
เอ้า
ตัวจริงเหมือนกันฮะ
อ่ะนั่งก่อนอ่ะนั่งนั่งเชิญนั่งค่ะ ถือว่าทำตัวให้เหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยนะคะ ตามสบายเลยค่ะ บ้านนี้คือเขามีอยู่แล้ว
เขามีอยู่แล้วเจ้าของเดิมเป็นบ้านของเจ้าของเดิมเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเสียดายถ้าเราจะ
ทุบทิ้ง
นะครับก็เลยเก็บไว้เปลี่ยนแผนใหม่
อืม
ที่จะทำเป็นสตูดิโอภาพนิ่งที่เป็นตึกขึ้นมาก็ทำเป็นบ้านแทนคอนเซ็ปต์ก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านแบบอบอุ่นเรียบง่ายเป็นเหมือนบ้านที่มีแม่ทำกับข้าวให้กิน
อ่าแล้วคนนี้เขาทำอะไรบ้างคนเนี้ย
ก็มาดูเฉย
เอ้า
ใช่ผมก็จะมาดูเหมือนกับคือบางทีก็ถ้าเกิดว่าพัดไม่ว่าง
ค่ะ
อ่ะผมก็จะมาช่วยดูว่า
หลักๆ คือเฮียพาร์ทเป็นคนที่จะดูแลทั้งหมดเวลาใครจะมาจองคิวอะไรต่างๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าเฮียหน่องก็จะมาคอยดูบ้างอะไรบ้าง
ๆก็คือมาเล่นมือถือ
เอ้ยพอแล้วพอแล้ว
สวัสดีค่ะ ไหนคนไหนเจ้าของบ้านตัวจริงในตัวจริงไหนชี้สิคุณแม่แล้วคนนี้ล่ะ
คุณแม่เป็นคนคิดบ้าน
อ๋อ ฝั่งนู้นเขาบอกว่าหลังนี้คือไม่เข้าทันสมัยเขาไม่ทันยุคนี้ค่ะคุณแม่
เป็นคนทันสมัย
เขาบอก
ความจริงทั้งสองหลังก็เป็นบ้าน 50 ปีเหมือนกัน แต่ว่าหลังนู้นก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ modern หน่อยเนาะ แต่ว่าหลังนี้ก็จะย้อนยุคไปหน่อย
ห้องนี้โอ้ห้องนี้ก็คือเป็นงานไม้หมดเลย
เก้าอี้ทรง เท้าแขนโค้งๆเนี้ยคือจำความได้ปุ๊บแม่เห็นแล้วอ่ะที่บ้านมี แต่เนี่ยไม่ใช่ที่บ้านพอเจออย่างนี้ปุ๊บรีบ จับจองเลย
แต่ก่อนแบบเตียงมันจะสั้นอย่างเงี้ยแหละมันจะแบบเล็กๆ
น้องนอนไม่ได้อะ
ค่ะ
ใช่ใช่น้องนอนน้องสูง183เตียง185
เห็นบอกว่าเป็นเหมือนความฝันหนึ่งของคุณแม่ที่จะเปิดสตูดิโอเลยเหรอคะ
คือแค่บอกว่าทำอะไรกันดีทำอะไรที่เหมือนทำอยู่กับบ้านได้อยู่ใกล้บ้านดีจะได้ไม่ต้องเดินทางเวลาจะไปทำงาน เดินมาประมาณสัก
300 เมตร
อะไร
จากบ้านที่ตัวเองอยู่นะก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบที่ให้เอาไว้เช่าถ่ายละครก็ได้ซีรีส์
ใช่ถ่ายละครถ่ายโฆษณาถ่ายภาพนิ่งได้หมดความจริงได้หมด
ได้หมดเลยนะเช่าบ้านด้วยแล้วก็จ้างคุณแม่เป็นนางแบบด้วย นี่ combo เลยนะ คุ้มมากๆเลยแล้วของตัวปลอมมีอะไรจะพูดไหมคะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะคะทางครอบครัวที่เปิดบ้านต้อนรับเราด้วยขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าของบ้านตัวจริงด้วยนะคะ
อ๋อคุณตัวจริงเหรอ
ตัวจริงไม่ต้องใช่ไหมเราเป็นตัวจริงใช่ไหมใช่ค่ะอ่ะเฮฮาหน้ากองวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
แม่อัปเดตข่าวบันเทิงกันแป๊บๆหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปเรามีที่เที่ยวแบบว่าอยากจะแนะนำกันนะฮะซึ่งที่เนี่ยรับรองไปไม่เหงาแน่นอนนะฮะนั่นก็คือดอยฟ้างามจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับผมซึ่งที่นั่นเนี่ยเขามีจุดบริการให้กางเต็นท์ด้วยนะจะได้แบบว่าตื่นเช้ามาเจอทะเลหมอกเลยอะไรอย่างนี้
คือตื่นมานะคะแล้วเปิดเต็นท์มาจะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆกับแดดอาทิตย์เช้าๆแบบนี้อุ่นๆแบบนี้สุขใจเหลือเกินในวันหยุดแบบนี้นะคะก็ไปเที่ยวกันนะออกไปช่วยเมืองไทยออกไปเที่ยวเมืองไทยกันนะคะขอบคุณชุดพิธีกรของเราสองคนจาก Top Item ด้วยนะคะวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ